ก็วันนี้ อู่ MT ก็ ร่วมกับอู่ช่างรันนะครับ ก็มาดู ว่ามี รถยังไงมาบ้างนะครับ วันวันหนึ่งก็จะมีเป็นอู่ไม่ใหญ่มากนะครับ แต่ก็ดูผลงานค่อนข้างเยอะนะครับ กับการ ทำงานมาเป็น10 10กว่าปีนะครับ สำหรับท่านใดที่อยู่แถวแถวมหาสารคามนะครับ ก็ รถมีปัญหาเฉี่ยวชนนะครับ ชนมากชนน้อย ก็รับ ทุกชิ้นงานเลยนะครับ ถ้าเกิดว่า ท่านไม่รู้จักอูนะครับ ก็โทรมาตามเบอร์ที่อยู่ใน YouTube ได้เลยนะครับ อันนี้เป็นรถที่เจ้าของไม่ได้มาติดตามซ่อมนะครับ เอามาจอดนะครับ ตอนแรกก็ว่าจะเอานะครับ ตอนนี้ไม่รู้ยังไงเหมือนกันนะครับเงียบไปนะครับ ตอนนี้ก็จอดนานเหมือนกันนะครับ เป็นเดือนเดือน2 เดือนแล้วนะครับ เจ้าของไม่มาติดตามนะครับ คือว่าถ้าเกิดว่า ท่าน เอามาแล้วท่านมีงบประมาณในการซ่อมนะครับสำหรับการซ่อมนั้นซ่อม ต้องใช้บางรุ่นบางยี่ห้อต้องซื้ออุปกรณ์อะไหล่มาก่อนนะครับ บางทีเจ้าของรถก็ยังไม่มีเงินซ่อมนะครับ ก็เลยต้องจอดก่อนนะครับสำหรับคันนี้ก็ไปพลิกคว่ำมานะครับ ก็เละทั้งคันนะครับ อันนี้ก็เพิ่งเคาะปะผุเสร็จ ยังไม่ถึงกับเสร็จนะครับ ก็เพิ่ง เริ่มต้นชิ้นงานนะครับ แล้วก็อะไหล่ ยังกองเต็มหลังรถนะครับ อันนี้คือรถเป็นรถของเทศบาลนะตำบลท่าขอนยางครับ ตอนแรก ๆมานี่ขาด โอ้โห ดูไม่ได้เลยนะครับ ตอนนี้เหมือนรถใหม่ครับทำเสร็จแล้วเหมือนรถใหม่เลยนะครับ ตรงนี้ดูนะครับว่าเละขนาดไหนนะครับ เดี๋ยวรอดูผลงานต่อไปว่า จะโอเคยังไงนะครับทำออกมาได้ดีแค่ไหนนะครับ ดูนะครับ ตอนนี้เริ่มทำไปแล้วนะครับ ดูมีรอยทำงานอยู่นะครับ ตอนแรก ๆ มายุบเยอะกว่านี้นะครับ ยุบลงมาตรงนี้ยุบลงมาเลยนะครับ ตอนนี้ก็แค่รออะไหล่นะครับอะไหล่ส่วนหน้านะครับ เดี๋ยวก็คง ไม่เกิน1 อาทิตย์นะครับ สำหรับคันนี้ก็ใกล้จะเสร็จแล้วนะครับ เมื่อวานเห็นพ่นสีไปแล้วนะครับ เดี๋ยวจะประกอบนะครับ สำหรับคันนี้นะครับ เป็นรถแข่งที่จะแต่งเอาไป แข่งที่พัทยานะครับ เดี๋ยวรอพ่นสีภายในนะครับพ่นสีพื้นพ่นสี กันสนิมนะครับ เป็นรถตัดต่อนะครับคันนี้ไม่ใช่เป็นคันเดียวนะครับ เป็นรถ2คันยี่ห้อเดียวกันครับ เอามาตัดต่อช่วงหน้าเป็นของ Cefiro นะครับ ช่วงหลังก็เป็นของสกายไลน์หรือเปล่านะครับ ตามนั้นนะครับ ส่วนคันนี้ก็เอามาทำช่วงหน้าใหม่นะครับมีการพ่นสีไปเรียบร้อยแล้วเสร็จแล้วนะครับรอส่งลูกค้านะครับ ถ้ายังไงนะครับ อยู่แถวมหาสารคามนะครับ ขี่รถผ่านไปผ่านมานะครับ อยู่ที่อยู่ก็คือบ้านหัวขัวนะครับ ตรงข้ามบ้านไม้บ้านขายไม้เก่านะครับ ถ้าเราจะมุ่งหน้าเข้าสารคามนะครับ โอ้จะอยู่ที่ซ้ายมือนะครับ นี่นะครับ จะอยู่ตรงใต้ต้นไม้ใหญ่นะครับ ด้านขวาจะเป็นเยื้องกับปต LPG นะครับปตท LPG ถ้าเราจะมุ่งหน้าไปกันทละนะครับ ร้านก็จะอยู่ฝั่งขวามือนะครับ ไปกลับรถด้านหน้าได้เลยนะครับ อยู่ประมาณ 200 เมตรด้านหน้านะครับ กลับรถด้านหน้า ตอนนี้ตัวจิ๋วเฝ้าร้านครับผม ไม่ต้องกลัวครับไม่เห่าครับ ไม่เห่า ไม่กัดเพราะว่าโดนรถตำมา ช่างมาแล้วครับ เริ่มมากันเป็นตอนนี้เวลาก็6 โมง 7 โมง 8 โมง 15นะครับ เดี๋ยว ช่างก็จะมาแล้ว ถ้ายังไงสนใจก็ติดต่อได้เลยนะครับ มีบริการซ่อมทุกอย่างนะครับ เปลี่ยนถ่าย น้ำมันเครื่องเบรกคลัตช์ช่วงล่างเครื่องยนต์นะครับ ซ่อมหมดนะครับ ถ้ายังไงสนใจก็ทักเข้ามาได้เลย ตามเบอร์โทรที่อยู่ใน YouTube นะครับผม ขอบคุณที่ติดตามชมนะครับ